วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมการถนอมอาหารทำหน่อไม้ถุงหน่อไม้ดองเอาไว้กินนานๆได้เป็นปีเลย เริ่มต้นด้วยการขอเว้าภาษาอีสานบ้านข่อยเด้อจ้า มื้อนี้สิพาเฮ็ดหน่อไม้ถุงเฮ็ดหน่อไม้ถุงเอาไว้กินจ้า ช่วงนี้หน่อไม้ออกหลายหลายเบิ่งแหน่บ่ได้เข้าสวนหลายมื้อหน่อไม้ยาวหมดแล้ว แต่ก็เอามาหมดเด้อจ้าบ่จงบ่จงเพราะว่ากอมันใหญ่จ้า เอามาเผาให้เรียบร้อยล้างให้เรียบร้อยเสร็จสรรพเตรียมพร้อมใส่ถุงแบบนี้ล่ะจ้า ทุกขั้นตอนเฮาก็เฮ็ดแบบสะอาดสะอ้านล้างแบบดีดีเสร็จสรรพเรียบร้อยพุ่นเด้อจ้าอันใดบ่เอาก็ตัดทิ้งเฮาก็เอามาล้างให้เรียบร้อยก็เฮ็ดแบบฉบับชาวบ้านอีสานบ้านเฮานี่ล่ะจ้าบ่ได้เฮ็ดแบบเวอร์วังอลังการอีหยังเฮ็ดแบบง่ายๆได้กินง่ายๆแบบนี้ล่ะจ้าตามประสาชาวบ้านอีสานบ้านนาจ้า ก่อนสิได้มาใส่ถุงแบบนี้เนาะพี่น้องหากขั้นแรกเฮาก็ต้องเข้าสวนหาหน่อไม้ก่อนมื้อนี้สิพาพี่น้องเข้าสวนไปสับหน่อไม้ไปหาหน่อไม้นำกันเลยจ้าสิพาไปชมเบิ่งว่าการเข้าสวนหักหน่อไม้เป็นจังใดแน่จ้ามื้อนี้ละไปรับชมกันเลยจ้า เอาเจ้ายังใส่ถุงมาทันแล้วอยู่ติยายข่อยว่าสิพาเพิ่นไปเบิ่งการหักหน่อไม้ในสวนแหมไปไปพ่อสะก่อนเข้าไปเบิ่งสวนกันจ้าไปกันเลย
สิมาหาหน่อไม้
กายพร้อม ใจพร้อม
อุปกรณ์พร้อม ลุย
ไปเรื่อยๆ
โอ้มีแต่หน่ออวบๆงามๆนี่แหละงามบักงามเลยมีแต่หน่ออวบๆ อวบปานเจ้าของหน่อไม้เอาโลด เจ้าของหน่อไม้ก็คอยนี่ละ โอ้ พูดนะ โอ้ โอ้คือได้หลายแท้มันยาว เอาไปเผา ซุปเฮ็ดหน่อไม้ถุงมันยาวคักโพด หลายเลยยัง โอ้ อืมหน่อบักไง อืม นี่ ได้โอเคบ่ เออเสียงนะ เสียงสถานสวง กลับบ้านกลับบ้านได้หลายแล้วเนาะไม่กลับบ้านกลับบ้าน เมื่อบ้าน พอแล้ว
หลังจากเข้าสวนไปหาหน่อไม้แล้วก็มาเผาเตรียมเฮ็ดหน่อไม้ถุงจ้า เอาหน่อไม้ออกมาจากป่าเผาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาปอกเปลือก ก่อนสิปอกก็รอให้มันเย็นก่อนเด้อจ้า หลังจากมันเย็นแล้วเราก็เอามาปอกจั่งซี้ละ ปอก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  ปอกให้สะอาดสะอ้าน ให้เรียบร้อย ปอกไปเว้าไปอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะจ้า พู้นน่ะมีโชว์พร้อมเด้ โชว์ใส่กล้องพร้อมเด้ หน่อไม้ข้อยก็ปลูกไว้หลายปีแล้วล่ะอยู่ในสวนหลังบ้าน มีทั้งหมดแปดกอจ้ะ แต่ละปีออกหน่อหลายหลายก็เฮ็ดหน่อไม้ถุงไว้กิน แจกพี่แจกน้องก็ยังบ่หมดอยู่ พี่น้องผู้ใดอยากได้มาเอาไปกินเพิ่นก็มาเอาไปกินมันก็ยังบ่หมด ข้อยก็ต้องเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดนี่ล่ะจ้า นี่ก็คือเราตัดหัวตัดท้ายตัดส่วนที่เราบ่เอาออกไปให้เรียบร้อยแล้วก็เอามาล้างจ้า ล้างให้สะอาดเรียบร้อย เพราะว่าช่วงที่เราเผาแล้วมือเราก็ไปจับปอกเปลือกอีกกับมือก็ดำอีกก็จับหน่อไม้หน่อไม้ก็ดำอีก เพราะฉะนั้นต้องล้างให้สะอาดเรียบร้อยเด้อจ้า พู้นแหละมีการโชว์พู้นเด้ใส่กล้องพู้นเด้พี่น้องเอ้ย หน่อไม้มีแต่หน่อใหญ่ๆผู้ใดเห็นก็สะออนจ้า หน่อไม้ไผ่เลี้ยงเด้อจ้า เป็นไผ่เลี้ยงปลูกไว้แต่โดนแล้ว แต่ก่อนนี่มียี่สิบกอ แต่ว่าอ้ายเลาก็ถางถิ่มไปนำไว้แต่ปลูกแนวอื่นเพิ่นว่า ปลูกหน่อไม้หลายๆเอาไปขายก็บ่เอาไปขายจักเทื่อ มีแต่แจกพี่แจกน้องเพิ่นว่า <laughs> ยามใดก็ได้เฮ็ดหน่อไม้ถุงจนเมื่อยเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยถางออกไปนำเหลืออยู่แปดกอจ้า ณ ตอนนี้แต่แปดกอนี่ก็ได้หน่อไม้หลายอยู่เด้อจ้า แต่ละปีก็ได้เฮ็ดหน่อไม้ส้มแหน่ หน่อไม้ถุงแหน่นี่ล่ะจ้า หลังจากล้างเสร็จแล้วก็เอาเข้าไปในบ้านนี่แหล้วเนาะพี่น้องไปนั่งเฮ็ดอยู่ในเรือน เตรียมใส่ถุงก่อนสิใส่ถุงเราก็ต้องหั่นหั่นหั่นอีกก่อนเด้พี่น้อง อันใดมันแก่เราก็ตัดทิ้ง เราเอาแต่ส่วนที่มันอ่อน แล้วก็ผ่าผ่าผ่าหน่อ เพราะว่าสิเฮ็ดเป็นหน่อเลยเด้จ้า นี่ เนี่ยแบบนี้เลยจ้า สำเร็จเสร็จสิ้น ต่อไปก็เป็นการเอาไปนึ่งประมาณ สองสาม ชั่วโมงก็เสร็จเรียบร้อยจ้า